สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องของขวด แต่ไม่ใช่ประเด็นคอขวดสำหรับคอเกมหรือชาว PC แต่เป็นเรื่องของขวดจริงๆ เรื่องของขวดแชมเปญขวดไวน์ที่ไปพบเจอว่าบนเรือ Titanic ในซากเรือ Titanic มีขวดไวน์มีขวดแชมเปญที่มันยังไม่แตก ก็เลยมีคำถามตามมาว่าทำไมเพราะอะไรขวดไวน์หรือขวดแชมเปญเหล่านั้นถึงไม่แตก ในขณะที่ประเด็นร้อนที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเกี่ยวกับยานดำน้ำเรือดำน้ำ titan ที่บอกว่าลงไปที่ความลึกเดียวกันกับซากของ Titanic แล้วโดนบีบอัด ไม่รู้ว่าโดนบีบอัดก่อนถึงหรือถึง แต่แล้วทำไมสำหรับขวดแชมเปญขวดไวน์ที่ลงไปกับซากเรือถึงไม่แตก ภาพที่ปรากฏออกมาก็จะเป็นแบบนี้จากวิดีโอจากสารคดีที่มีการสำรวจพบว่ามีขวดมากมายนะครับที่อยู่ในตัวเรือและถ้าดูจากสภาพเห็นไหมว่ามันไม่ได้แตกมันไม่โดนบีบทำไมมันไม่โดนครัชโดนหรือเกิดอาการ implosion ที่สาธิตให้ดูในคลิปของ เรือหรือว่ายานดำน้ำ titan ว่ามันเกิดระเบิดได้อย่างไรพอมาตรงนี้มันก็เลยเกิดข้อสงสัยเพราะอะไรอ่ะความดันน้ำใต้ทะเลที่ระดับความลึก 3,800 เมตร มากถึง 5,532 psi หรือ 376 เท่าของความดันบรรยากาศ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราอยู่กับ 1 ATM หรือความดันบรรยากาศ แต่ถ้าเกิดเรามองที่ pressure gauge pressure gauge จะชี้เป็น 0 ก็คือนั่นคือ 1 ATM และเมื่อเราอยู่ในความดันบรรยากาศ ผมมีขวดอยู่ 1 ใบ และเปิดฝาเอาไว้ทำไมถึงขวดไม่โดนความดันบรรยากาศบีบ ก็เพราะว่าเนื่องจากเราเปิดขวดอยู่ ข้างในนี้ก็มีอากาศความดันบรรยากาศนะครับ เท่าๆกันกับภายนอก เท่ากับว่ามันหักล้างกันเอง ขวดก็เลยคงสภาพเอาไว้ แต่หากเราเอาขวดใบนี้ แล้วก็ปิดฝาเอาลงไปในน้ำลึกมากๆ มันก็จะค่อยๆโดนบีบโดนบีบโดนบีบแล้วแตกออกมาในที่สุด วนกลับมาที่ซากเรือหรือขวด ที่อยู่ใน Titanic มันดูสภาพแบบดีมากจุกก๊อกก็ยังอยู่ และมีการเคลมว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การเคลมว่ามันคือไวน์ จาก Titanic ซึ่งไม่มีการรับรอง ไม่มีการออกมายืนยันหรือมีการตรวจสอบว่ามันคือไวน์จาก Titanic จริง ๆ หรือเปล่า และก็มีนักดื่มไวน์หรือผู้ที่สะสมไวน์ทั้งหลายออกมาบอกว่าเนี่ยจากที่ได้ชิมรสชาติของไวน์นะมันยัง intact มันยังคงมีความเป็นไวน์และรสชาติดีอยู่เลย แต่ก็ไม่มีการยืนยันเป็นการพูดกันในกลุ่มเล็กๆ เหมือนกับว่าพูดเพื่อสร้างมูลค่าแล้วลงไปเอา เพราะว่าในซากเรือ Titanic มีขวดไวน์อีกนับพันที่คงสภาพเอาไว้ มันไม่แตก และ และเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีการถกเถียงกันพอสมควร และเรายังไม่มีคำตอบแบบชัดเจนว่าสรุปแล้วขวดไวน์ที่เห็นตรงนี้เป็นขวดไวน์ที่มาจากซากเรือ Titanic จริงๆหรือเปล่า และทุกอย่างมันยังคงสภาพดีจริงไหมไวน์ภายในยังคงมีความเป็นไวน์หรือเปล่า แต่จากที่ผมลองค้นหาข้อมูลมานะครับ อันนี้เรื่องของจุกก๊อกเดี๋ยวกลับมาพูดอีกนิดนึง พูดถึงเรื่องของไวน์ ก็หาไปหามาหรือแชมเปญที่นี่สำหรับเว็บ อะไรนะ Off the Close Bof อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการชิมไวน์จากซากเรือนะครับ 151 ปีเป็นเรือในสมัยสงครามกลางเมืองในสหรัฐ พอเปิดออกมาชิมเกิดอะไรขึ้น บอกว่า tasted like รสชาติ crab water เหมือนน้ำปู แก๊สโซลีน น้ำมันเบนซิน salt water ก็น้ำเกลือน้ำทะเล vinegar คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ with hint of อะไรเนี่ย citrus and alcohol ก็รู้สึกว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่ แล้วก็มีบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ แบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อมีรสชาติเหมือนกับน้ำปู มีรสชาติน้ำทะเล รสชาติเบนซินแบบนี้ แสดงว่าน้ำทะเลสามารถเล็ดลอดเข้าไปในขวดได้ และก็มานั่งคิด ผมนั่ง search นั่งหาข้อมูลไปตามเว็บไซต์ฟิสิกส์หรือใน Reddit ก็มีการถกเถียงกันว่าบางทีขวดอาจจะรับแรงได้นะครับ ถ้าเรามาดูจากไว้บอร์ดข้างหน้ากันก่อนนิดนึง ที่จะมาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่แตก ในกรณีที่ผมอธิบายไปตรงนี้เมื่อตะกี้ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในน้ำด้านขวาเราเปิดฝานะครับ จะลงไปลึกขนาดไหนก็ตาม เมื่อขวดจมลงไป น้ำก็เข้าไปอยู่ในขวด เมื่อทั้งในขวดและนอกขวดมีน้ำในขวดมีน้ำจนเต็มไม่มีอากาศให้โดนแบบบีบได้อะไรได้ เท่ากับว่าความดันระหว่างภายในกับภายนอกนะครับ มันเท่ากัน พอมันเท่ากัน ขวดก็เลยคงสภาพไม่แตก อันนี้ง่ายในกรณีที่ขวดมันเปิดฝาอยู่ ซึ่งในสารคดีก็มีเยอะว่าเห็นขวดที่วางอยู่นะครับ ที่แบบไม่มีฝา อันนี้ไม่แปลกที่มันไม่แตก เพราะแรงกระจายกระทำเท่ากันทุกพื้นที่ทั้งด้านในและด้านนอก แต่พอมาเป็นกรณีขวดที่ปิดฝา นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าขวดไวน์ขวดแชมเปญที่อยู่ในซากเรือ Titanic เป็น ไม้ก๊อกหรือว่าเป็นคอ ที่มีหน้าตาประมาณแบบนี้ซึ่งเป็นรูปทรงดอกเห็ดแบบนี้นะครับวนกลับมาที่ไวท์บอร์ดกรณีที่เราปิดฝาภายในขวดอาจจะมีความดัน 1 ATM หรือ 14.7 ปอนด์ต่อตารางนิ้วหรืออาจจะมากกว่าขวดไวน์อาจจะมากกว่าขวดไวน์อาจจะ 2 ATM 3 ATM ก็แล้วแต่เพราะว่ามันเกิดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาและคราวนี้พอเราปิดฝาภายในมีความดันแค่ประมาณ 1 2 3 แบบนี้แต่ลงลึกลงไป 3,800 เมตรที่ระดับของซากเรือ Titanic ความดันที่เกิดขึ้นตรงนั้นความกดน้ำแรงกดน้ำ 5,532 psi หรือประมาณ 2.5 ตันนะครับ 2,500 กิโลกรัมต่อตารางนิ้วซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าขวดจะไม่โดนบีบจนแตกหรือในกรณีที่แบบว่าถ้ามันไม่โดนบีบจนแตกอย่างน้อยๆจุกคอตรงนี้ก็ควรโดนแรงดันน้ำอันมหาศาลนะครับดันจนจุกคอมันเข้าไปเพราะอะไรเพราะจุกคอแบบนี้หรือไม้ก๊อกมันไม่ได้แข็งมากมันไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งมันนิ่มๆเราสามารถบีบกันได้และที่นะครับผมพยายามรีเสิร์ชมาอันนี้ไม่ได้คิดเองนะครับแต่ก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาถกเถียงกันจากเว็บไซต์ฟิสิกส์หลายๆที่เกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงไม่แตกเพราะสิ่งนี้แหละเพราะเจ้าตัวนี้แหละคือ สิ่งที่น่าจะเป็นคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นเรามาชมไว้บอร์ดตรงนี้กันต่อนะครับก็คือในกรณีที่ขวดนะครับถ้าเกิดไม่มีฝาเราทราบไปแล้วมันไม่แตกแน่นอนแต่พอกับซากเรือ Titanic ที่มันจมและต้องรู้ไว้ด้วยต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยว่าจากผิวน้ำลึกลงมาจนถึงก้นทะเล 3.8 กิโลมันไม่ได้จมแบบวาร์ปที่แบบว่าเสี้ยววิหรือวิเดียวจากผิวน้ำ Titanic ของเรา พอหักโป๊ะและจมลงมาวุบลงมาที่นี่มันใช้เวลาค่อยๆจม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 ลงมาอันนี้พยายามหาแล้วล่ะว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วพอมีขวดขวดมันก็อยู่ในเรือนะครับถ้าขวดมันอยู่นอกเรือมันก็ลอยพอมันอยู่ในเรือแบบนี้นะครับ มันก็จมลงมาพร้อมกับเรือช้าๆซึ่งที่มีการสันนิษฐานว่าเมื่อถึงความลึกจุดใดจุดหนึ่งเช่นผมยกตัวอย่างนี่ตัวอย่างนะ500 เมตรพอมันถึงจุดนี้แรงกดน้ำก็มหาศาลแล้วนะครับอาจจะมีแรงมากพอที่ทำให้เจ้าไม้ก๊อกมันยุบตัวมันชริงมันเล็กลงมันโดนบีบนะครับพอมันโดนบีบเกิดอะไรขึ้นมีช่องว่างระหว่างปากขวดขอแค่มีช่องว่างนิดหน่อยเล็กนิดเดียวครึ่งมิลลิเมตร1มิลลิเมตรน้ำก็สามารถไหลออกไปได้ไหลเข้าไปได้ไหลเข้าไปในขวดได้ถามว่าทำไมช่องเล็กนิดเดียวและน้ำไหลเข้าไปได้บางทีที่คุณต่อก๊อกน้ำหมุนเกลียวเข้าไป ช่องแทบจะไม่เห็นช่องว่างน่าจะระดับไมครอนด้วยซ้ำแต่น้ำกลับสามารถ <coughs> โทษทีหยดได้ติ๋ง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 แต่อันนี้ไม้ก๊อก เจอกับความลึกบางทีอาจจะครึ่งกิโลเมตร1กิโลเมตรแล้วมันหดตัวมันเล็กลงแล้วก็เกิดช่องว่างพอเกิดช่องว่างระหว่างที่มันลงไปน้ำก็ไหลเข้าไปในขวดน้ำไหลเข้าไปในขวดความดันระหว่างภายนอกกับภายในก็ค่อยๆเท่ากันเท่ากันจนสุดท้ายดำดิ่งลงมาที่นี่น้ำก็ยังคงเข้าไปเรื่อยๆความดันมันก็รักษาแรงดันรักษาความดันของน้ำที่มันเท่ากันทั้งภายในภายนอกขวดก็เลยไม่แตกและในอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานที่ว่าทำไมนะครับมันไม่แตกบางทีจุกคอตรงนี้โดนอัดลงมาแล้ว น้ำสามารถทะลุผ่านจุกคอได้เลยด้วยความดันอันมหาศาลพอเข้ามาในขวดเรียบร้อยมีน้ำในขวดมีน้ำมันก็ไม่แตกเพราะระหว่างความดันภายนอกและภายในเท่ากันสำหรับบทสรุปสั้นๆตรงนี้อีกหนึ่งรอบก็คือเรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าขวดเหล่านั้นที่เราเห็นนะครับจากสารคดีหรือจากตาม YouTube ตามคลิปสั้นของการสำรวจต่างๆทั้งหลายว่า เหล่านี้ขวดที่เห็นตรงนี้นะครับมันคงสภาพจริงหรือเปล่าหรือมันอาจจะแตกทะลุอยู่หรือมันอาจจะมีน้ำทะเลอยู่ข้างในเต็มๆส่วนขวดที่เอามาเคลมตรงนี้มีการอ้างแค่นั้นเองว่านี่คือไวน์จากซากเรือ Titanic มันก็มีมูลค่านะครับหลายแสนเหรียญอะไรแบบนี้สำหรับนักสะสมไวน์ซึ่งบางทีเป็นการสร้าง story เพื่อให้เกิดมูลค่าจากนั้นหากว่าสมมุติอยู่ๆขวดไวน์ขวดนี้มีราคา1ล้านเหรียญหรือประมาณ30ล้านบาทแล้วคิดดูว่าใต้สมุทร ที่ซากเรือ Titanic มีขวดนับพันใบ คุณสามารถสร้างรายได้มันมีมูลค่านับ billion หรือว่าเป็นพันล้านเหรียญเลยทีเดียวดังนั้นตรงนี้เหตุผลของเรื่อง ขวดที่อยู่ในซากเรือ Titanic ทำไมไม่แตกเรายังตอบไม่ได้ว่า ตกลงแล้วอันนั้นที่เห็นมันมีน้ำอยู่ข้างในเต็มหรือเปล่าถ้าตามสมมติฐานที่บอกไปก็เท่ากับว่ามันไม่แตกเพราะจุกก๊อก มันอ่อนแอน้ำไหลเข้าไปหรือบีบจนจุกก๊อกเล็กทำให้ภายในกับภายนอกขวดมีความดันเท่ากันแต่หากว่านะครับมีการยกขึ้นมาจริงๆแล้วปรากฏว่าทุกอย่างคงสภาพจริงๆและขวดไม่แตกที่ความลึกในระดับ 3,800 เมตรด้วยแรงกดกว่า 5,500 PSI นับว่าจะเป็นอะไรที่แบบทึ่งมากแล้วก็เป็นการค้นพบครั้งใหม่คงจะมีคำถามต่างๆให้นักฟิสิกส์ให้นักวิทยาศาสตร์ได้งงงวยกันต่อไปนะครับแต่ถ้าง่ายๆเลยหากเป็นขวดที่เปิดฝาอยู่ไม่ว่าจะลงไปลึกเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่แตกแต่บางทีในทางฟิสิกส์พอมันลงไปสมมุติว่าถ้าเกิดโลกใบนี้ลึกกว่า11กิโลแล้วมีน้ำทะเลขังอยู่ อาจจะลึก 20-30 กิโล บางทีมันก็จะโดนบีบจนผนังของแก้วแตกก็ได้ อันนี้เราตอบไม่ได้นะครับ คิดว่าน่าจะหายสงสัยกันแล้วนะว่าทำไมขวดที่ปรากฏออกมามันถึงอยู่ในสภาพที่ดี มันถึงไม่แตกนะครับ โอเค แค่นี้แหละก็ฝากติดตามผลงานด้วยละกันนะครับ อย่าลืม Subscribe YouTube และหากมีข้อสงสัยคำแนะนำติชม หรือต้องการคลิปอะไรในลักษณะเดียวกันนี้ หรือเรื่องของยานดำน้ำต่างๆ ก็เสนอกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ขอบคุณที่สละเวลากันเข้ามารับชม แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันครับ บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.